เพื่อแสวงหาวิมุตติสุข หลุดพ้นจากเปรตจากผีทั้งหลาย เข้าสู่มหาปรินิพพานในปัจจุบัน ไอ้พวกเรานี่มีแต่แสวงหา โอ้ต่างกลาฟ้ากับดินผู้มีบุญมาเกิดเป็นอย่างนั้น นั่นพูดถึงว่าความเย็นความร้อนพูดถึงความสุขความทุกข์ บางคนว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันเล่าร้อนมันคงผิดทาง บางคนปฏิบัติธรรมแล้วว่าชุ่มเย็นมันคงถูกทาง เล่าร้อนก็ถูก ชุ่มเย็นก็ถูก ถ้าประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาห้ามหลีกลี่หนีจากนั้น คือมันต้องมีทั้งร้อนทั้งหนาวคู่กันไปคู่กันไป ถ้าเราขาดสติกำลังปัญญาเราก็หลง หลงในการเล่าร้อนหลงในความเล่าร้อนหลงในความชุ่มเย็น อย่างนั้นผู้ที่ไม่หลงก็คือพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นแหละจึงจะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ก็คือผู้ไม่หลงผู้อยู่ตรงกลางขันระหว่างสุขกับทุกข์ระหว่างร้อนกับหนาวคือเย็นกับร้อน คืออยู่ตรงกลางนั่น มีสติกำลังปัญญาครอบไปหมดทนอยู่ตรงกลาง ทิ้งทั้งสองข้างไม่เอาเลยทั้งสุขทั้งทุกข์ ทนอยู่อย่างนั้น มีสติ รอบรู้เป็นปกติ หรือว่าสุขหรือว่าทุกข์เป็นของธรรมชาติ ยึดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ ย่อมที่จะเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละจิตมันจะเป็นกลางกลางไม่มันไม่สุขมันไม่ทุกข์ที่เรียกว่าอุเบกขาจิต นี่ปฏิบัติไปปฏิบัติบัติไปก็จะเข้าใจเข้าใจไปเรื่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีภาคปริยัติเข้าไปเลย ขณะนี้เป็นแบบนั้นขณะนี้เป็นแบบนี้ไม่มี นี่คือภาคปฏิบัติ พอบรรลุ ทะลุหรือบรรลุ หรือทะลวงเข้าเข้าสู่กระแสธรรมที่เรียกว่าเปิดเมืองพระนิพพานเปิดประตูพระนิพพานนะ ผู้ที่มีตำรามา อาจหลงได้ง่าย แต่ผู้ที่ไม่มีตำรา ไม่มีคำว่าหลงเพราะปรารถนาพระนิพพานอยู่ ผู้นี้ไปได้เร็วกว่าผู้ที่ผู้ที่มีตำราผู้ที่มีตำรา ไปได้ช้า ด้วยเหตุที่ว่าหลงในตำราเพียงแสงสว่างวูบวาบเข้ามาที่เรียกว่าโอภาสก็คิดว่าที่นี้เราเปิดประตูพระนิพพานแล้วเห็นกระแสพระนิพพานแล้ว ก็เลยหลง แต่ผู้ที่ไม่ได้เรียนพอเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นปั๊บ เรียน ถ้าจะบอกว่าเรียนนี่เรียนจากครูบาอาจารย์บอกแล้วว่า อะไรเกิดขึ้นห้ามหลงโดยเด็ดขาด ให้ทำลายตัวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยสติกำลังปัญญาว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้นี้ไปได้อย่างรวดเร็ว พอสิ่งนี้เกิดขึ้นปั๊บแสงโอภาสเกิดขึ้นปั๊บสว่างไสวอยู่ปั๊บ มีสติรู้อยู่อย่างนั้น สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น ไม่ไปยึดไม่ไปถือเพราะสิ่งนี้ก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แสงสว่างที่เรียกว่าโอภาสมันก็เหมือนกลางวัน เวลาแสงสว่างโอภาสตัวนี้ดับไปแล้ว มันก็มืดสนิทเหมือนกลางคืนมันก็มีแค่นั้น พอเราจะไปยึดไม่ได้ถ้าแสงสว่างมันอยู่ตลอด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 ไปมันก็อยู่ไม่ได้ ความมืดมนอนธการมันจะอยู่ตลอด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 ไปมันก็อยู่ไปไม่ได้ มันอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันจะเป็นกลางๆไม่ติดไม่ยึดไม่ถือ มันจะไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆตามขั้นของมันโดยอัตโนมัติจนบั้นปลายสุดท้ายนั่นแหละมันจะเผยขึ้นมา ผู้นี้ ปฏิบัติธรรมถูกต้องดีงามตามธรรมตามวินัย จะรู้ว่าตอนนี้ละได้แค่ไหน สู้ทนอยู่อย่างนั้นความรัก ละได้หรือยัง ความชังละได้หรือยัง ความทะเยอทะยานอยากละได้หรือยังผู้นี้จะมีสติกำลังปัญญารู้แค่นี้จึงไปได้อย่างรวดเร็ว มันรักคนนั้นรักคนนี้ มีสติรู้ตัวอยู่ เพื่อไม่ให้มันรักมันทำได้หรือไม่มันชังคนนั้นคนนี้ก็เช่นเดียวกันมันจะมีสติรู้ของมันอยู่อย่างนั้น มันก็เลยเป็นพละกำลังใหญ่ที่เรียกว่าธรรมโอสถดังที่ขึ้นต้นพูดให้ฟัง ธรรมโอสถตัวนี้จะทำลายกามโลกรูปโลกและอรูปโลกเป็นอาวุธที่สำคัญ ถ้าใครทำตามนี้เดินตามนี้ได้ผู้นั้นจึงจะได้ธรรมโอสถ เป็นพละกำลังใหญ่หรือกำลังภายในอยู่ในร่างกายนี้ สามารถที่จะทำลายโรค โรคตัวนี้หมายถึงโรคของกายด้วย โรคของใจด้วยให้อันตรธานสิ้นไปในที่สุด โลกนี้อันตรธานสิ้นไปได้ยังไง ไหนบอกว่ามันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตายเป็นของธรรมดา หลวงปู่หมายถึงโรคที่มันยึด ไม่มีโรคยึดเพราะมีสติแล้วตรงกลางๆนั่นแหละเรียกว่าเป็นพละกำลังใหญ่ กำลังนี้ไม่ได้อยู่ ฝ่ายโลกุตระ ไม่ได้อยู่ฝ่ายโลกิยะ เพราะกำลังนี้เป็นอุเบกขาจิต โลกุตระก็เป็นสมมุตินั่น บั้นปลายของมันโลกิยะก็เป็นสมมุติ มีสติอยู่ตรงกลางนั่นแหละสันทิฏฐิโก ในการรู้เองเห็นเองมันก็จะเกิด บั้นปลายสุดท้ายมันก็จะรู้ได้เฉพาะตน ว่ามันละมันวางความรักความชังยึดโน่นยึดนี่ได้ ระดับใดมันจะรู้มันเองอันนี้ภาคปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ผู้เรียนมากผู้ศึกษามากมันเลยเป็นข้อกังขา ไม่จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่อันนั้นใช่อันนี้ใช่แยกแยะอยู่ตลอดอยู่ตลอดมันก็เลยไม่เป็นไปตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าให้ทิ้งสัญญาจำได้หมายรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่สามารถทิ้งสัญญาจำได้หมายรู้ ต่างๆได้จิตมันก็ไม่สามารถรวมเข้ามาลงในปัจจุบันได้ คำว่าสัญญาจำได้หมายรู้ตัวนี้หลวงปู่หมายถึงสังขารขันธ์มันปรุงมันแต่งมันนึกมันตึกมันตองคิดโน่นคิดนี่จำโน่นจำนี่ได้มามันก็ปรุงมันก็แต่งของมันตัวนี้ต้องทิ้งให้ได้ไงในภาคปฏิบัติอย่าให้มี ให้มีแต่ใจที่เป็นกลางๆสู้อยู่อย่างนั้นทนอยู่อย่างนั้นผู้นั้นจะพบกับแสงสว่างของธรรม ที่เหนือแสงสว่างที่เรียกว่าโอภาส ถ้าจะพูดถึงนี่ธรรมโอสถที่มันเข้าไปในหัวจิตหัวใจแล้ว มันก็ไม่หลงอีกนี่สรุปแล้วเป็นอย่างนั้น มันไม่หลง พอทำจิตเป็นกลางๆได้มันไม่หลงอ่ะ มันทนมาตั้ง กี่กับกี่กัน มันก็ทนมาแล้วมันทนแค่นี้มันทนไม่ได้เฉลือมันก็จะตายแล้วใช่ไหมล่ะ นี่ไม่กี่ปีนี่อยู่อยู่ไม่กี่ปีมันก็จะตายแล้วทนเป็นกลางๆอยู่แค่นี้ทนไม่ได้เฉลือ ถ้าใครทนได้ผู้นั้นก็จะค้นพบพระสัทธรรมนะลูกนี่พูดให้ฟัง นี่จะบอกว่าเอาปฏิบัติธรรมไปแล้วมันชุ่มเย็นก็คือถูกทาง มันคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วมันเล่าร้อน มันผิดทางมันก็ไม่ใช่ เพราะถ้าจะเดินทางเข้าสู่โลกุตระนั้นมันต้องรู้ ร้อนรู้หนาว รู้สุขรู้ทุกข์ รู้ไว้อย่างเดียวไม่ให้มันยึดไม่ให้มันถือผู้นั้นจึงจะเดินถูกทาง อย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะลูกนะอันมันถูกทางนั้นอันมันถูกทางนี้จะบอกว่างั้น ของใครของมันตัวนั้นใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราจะบอกว่ามันถูกหรือว่ามันผิด มันก็ไม่ได้ เราต้องรู้บั้นปลายสุดท้ายโน่นแหละเราจึงจะรู้ได้ว่ามันละมันวางได้ขนาดไหนนั่นรู้ได้เฉพาะตนแล้วตอนนี้นะ เพราะเราจะเอาเริ่มต้นนี่มาดูมันไม่ได้นะลูกนะ เพราะขาดสติอยู่นี่แต่ไม่สติเรามันดอนนี่จะบอกว่ารู้รู้ได้อยู่นี่มันปฏิบัติไปแล้วมันชุ่มเย็นนี่รู้ได้ถูกทางแล้วก็จะว่า มันใช่หรือไม่ใช่ล่ะ นั่นจะไปอิงตำราเอ้ยจะไปเชื่อตำราเลยก็ไม่ได้เพราะกาลามสูตรมี เชื่อภาคปฏิบัติมันก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวจะเป็นบ้าไปอีกว่ากูรู้กูเห็นของกูอยู่นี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 ่จะบอกว่า พวกมึงอย่ามาพูดเลยนี่กูรู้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 จะว่ามันก็ไม่ใช่ลูกนะ แล้วก็เลยเป็นทิฏฐิมานะต่อไปอย่าแค่วางภาระให้มันเป็นกลางๆให้มันรู้เป็นตรงกลางๆตรงนั้น ไม่ให้มันยึดไม่ให้มันถือ เท่านั้นแหละมันถึงจะถูกทางไปได้อย่างรวดเร็ว อันนี้พูดให้ฟัง ก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจของนักปฏิบัติเท่านั้นแหละไม่ใช่ว่า พูดขึ้น <coughs> แล้วที่ไปทำลายคนนั้นคนนี้ไม่นะแล้วแต่เรื่องของใครเรื่องของมันพอภาคปฏิบัตินี้อาศัยกำลังภายในคือธรรมโอสถของใครของมัน ถ้าใครสามารถทำลายเอ้ยถ้าใครสามารถทำ กำลังภายในได้มากคือธรรมโอสถได้มาก มันก็ชนะขันธ์ที่เรียกว่ารักษาโรคได้เนี่ย คือรักษาโรคได้เนี่ยไม่เป็นเชื้อโรคอีก ไม่มีโรคใดๆเข้ามายุ่งในขันธ์อีกก็เพราะว่าชนะขันธ์ กำลังภายในมันมากเป็นอย่างนั้นปัญญามันปัญญาปัญญามันนั่นก็มากมากในการพิจารณาแต่ตองตาม อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ได้ตามอย่างอื่นนะมีแค่นั้นมันรวมมาตรงนั้นไม่ใช่ว่าตามพระไตรปิฎกเลยแปดหมื่นสี่พันกันไม่ใช่นะ รวมลงมาแค่นั้นตามความเป็นจริงที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันจะรวมลงอย่างนั้น เนี่ยพวกพวกพวกเราไม่ไม่ไม่เข้าใจมันก็เป็น อีกอย่างนะลูกถ้าผู้ฟังทำเข้าใจมันก็ไปได้ไว